สวัสดีครับสำหรับวิดีโอ tutorial ของ GIMP ชุดที่สี่เอ่อจะมาพูดถึงการ retouch หรือการ make up ภาพนะครับ โดยเน้นเรื่องการลบรอยไฝฝ้ากระอะไรต่างๆเนี่ยด้วยเจ้าโปรแกรม GIMP เอ่ออันดับแรกเดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปที่รูปภาพเดิมของเราใน tutorial ชุดที่สองนะครับ ไปที่ tutorial โอเค ภาพนี้ถ้าเกิดว่าเราดูดูเผินๆเนี่ยก็จะไม่มีอะไรที่จะต้องแก้ไขมากนักนะครับ เพราะว่าจะเปลี่ยนสีในตาก็ลูกชายของผมก็ในตาเล็กเกินไป แล้วก็สำหรับผู้ที่มีในในตาสีดำเข้ม หรือว่าสีน้ำตาลเข้มเนี่ยการเปลี่ยนสีในตาอย่าง tutorial ชุดที่สามก็จะทำได้ไม่ดีนักนะครับ ออลองไปดู รายละเอียดของภาพกันนิดนึง ตรงนี้จะเห็นได้ว่า เรามีจุดไฝฝ้าอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยสำหรับ ผู้ที่ทำ ธุรกิจด้านการ retouch ภาพในสตูดิโอเนี่ยอาจจะต้องใช้เยอะนะครับ เอ่อเครื่องมือที่เราจะใช้ก็มีอยู่ง่ายๆอยู่สองชนิดนะครับ ชนิดแรกก็คือเครื่องมือที่เรียกว่า Clone Tools เจ้าเครื่องมือนี้เนี่ยจะทำหน้าที่โคลนรูปภาพนะครับ หรือบริเวณพิกเซลที่เราเลือกไปแปะ บริเวณที่เราต้องการ วิธีใช้ก็คือ เมื่อคุณคลิกตรงนี้นะครับมันจะเกิดวงกลม นะครับ หรือบริเวณที่เลือกเล็กๆนะครับ ซึ่งเราสามารถจะขยายได้โดยการปรับสเกล สมมติคุณปรับสเกลแบบนี้ก็จะใหญ่ขึ้นตามลำดับนะครับ แต่อีกวิธีหนึ่งที่จะปรับง่ายๆก็คือว่าเราจะใช้ปุ่ม วงเล็บก้ามปูนะครับ วงเล็บเปิดวงเล็บปิดในการปรับ ถ้าเราใช้ปุ่มวงเล็บเปิด มันก็จะ เล็กลงนะครับ ตอนนี้ผมกดปุ่มอยู่นะครับ สังเกตว่าผมไม่ได้เข้าไปยุ่งที่สเกลโดยตรงนะครับ ถ้าเกิดผมกดปุ่มวงเล็บปิด เจ้าตัวขนาดนี้ก็จะใหญ่ขึ้น ซึ่งเทคนิคนี้สามารถเอาไปเลือกใช้กับเครื่องมืออื่นๆได้เช่นกันนะครับ สมมุติว่าผมเลือกอวง ประมาณนี้นะครับ แล้วผมก็ต้องการที่จะลบบริเวณไฝตรงนี้นะครับ ผมก็เลือกบริเวณที่เป็นต้นแบบ สมมติผมเลือกบริเวณนี้ใกล้ๆกันนะครับ ที่เป็นต้นแบบ แล้วผมก็กด Control แล้วก็ตามด้วยการคลิกปุ่มซ้ายที่เมาส์ มันจะเกิดวงกลมนะครับ ซึ่งเป็น บริเวณต้นแบบที่เราเลือกโดยโดยมีสัญลักษณ์เป็นกากบาทนะครับ จากนั้นเราก็ ไปคลิกนะครับ เลื่อนเมาส์ไปคลิกบริเวณที่เราต้องการ มันก็จะโคลนรูปภาพบริเวณนี้นะครับ ไปแปะบริเวณที่เราต้องการ คุณจะแปะที่ไหนก็ได้ เอ่อนี่ก็เป็นวิธีหนึ่งนะครับสำหรับการใช้ Clone Tools แต่ว่าเอ่อสำหรับการลบ รอยไฝฝ้าเนี่ยผมไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดคุณมองไปจริงๆเนี่ย ผมเลือกเลือกนะครับ คุณมองเข้าไปบริเวณนี้จริงๆเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ผมไปที่ซูมแล้วกันนะครับ เอ่อมันจะเกิดรอยวงด่างๆขึ้นมา สาเหตุก็เกิดจาก โปรแกรมเนี่ยไป Copy บริเวณที่เป็นต้นแบบอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยเมื่อคุณคลิกเข้าไปแล้วเนี่ยภาพมันก็อาจจะมีโอกาสที่จะไม่ ไม่ smooth นะครับ คือมีรอยอย่างชัดเจน อันนี้ผมก็ใช้อีกวิธีหนึ่งครับ ผมใช้ Ctrl Z เพื่อลบการทำงานเมื่อสักครู่ โอเค ตอนนี้ไฝฝ้าผมกลับมาแล้วนะครับ แล้วหลักของการใช้ เจ้าตัว Make Up นี่คือว่าเราจะไม่พยายามทำงานใน ในภาพต้นฉบับของเรานะครับ เพราะงั้นเพื่อให้เป็นไปตามเจตจำนงนะครับ ผมจะสร้าง layer ขึ้นมาอีกอันหนึ่ง layer ใหม่ที่ผมจะสร้างนี่ผมจะไม่ใช้วิธีการสร้าง layer ด้วยปุ่ม create a new layer ซึ่งมันจะ สร้างเหมือนกับแผ่น layer ใสๆขึ้นมานะครับ แต่ผมจะเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ เลือกปุ่มนี้เป็นการ duplicate layer หมายความว่ามันจะ copy layer เก่าของเราขึ้นมาเป็น layer ใหม่ โอเคนะครับ ตรงนี้ผมขอตั้งชื่อมันว่า layer หนึ่ง โอเคครับ ตอนนี้ layer หนึ่งคือ layer ใหม่ของเรา แถบตอนนี้เราทำงานอยู่กับ layer หนึ่งนะครับ สำหรับเครื่องมือที่ผมจะใช้มา ลบเจ้ารอยไฝฝ้าบนใบหน้าเนี่ยผมจะใช้อีกตัวหนึ่งนะครับ เรียกว่า Healing Tools เหมือนกับเป็นพลาสเตอร์ปิดแผลเนี่ยนะครับ โอเค ผมพอผมคลิกปุ๊บ ผมก็ไปเลือกบริเวณที่ มี พื้นที่หรือสีราบเรียบนะครับ ผมก็คลิกเข้าไป Control กดมุมซ้าย นะครับ จากนั้นผมก็ไปคลิกที่บริเวณที่ผมต้องการลบ จะสังเกตว่าผลลัพธ์นี่จะแตกต่างจากการใช้ Clone Tool นะครับ เพราะว่ามันจะไปคำนวณสีที่อยู่รอบๆบริเวณที่เราต้องการลบ แล้วก็ เทียบกับแม่แบบเนี่ย เพื่อเห็นลักษณะว่าต้องการความเรียบแค่ไหน แล้วมันจะทำการ process ไป ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราได้จะเรียบเนียนกว่า การใช้ Clone Tools นะครับสำหรับ เรามาเปรียบเทียบนะครับสำหรับผลลัพธ์ ตอนนี้ ผมมองเห็น layer ข้างบนนะครับ ก็คือ layer ที่ผมแปะเข้าไป ถ้าผมมองไม่ผมไม่ไม่ต้องการมองเห็นมัน ผมคลิกดวงตานี้ออกไป ไฝก็จะเกิดขึ้นมานะครับ สมมติว่าผมทับด้วย layer นี้ ไฝก็จะหายไปโดย มีความเรียบเนียนมากกว่าการใช้ Clone Tool นะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆสำหรับเอ่อเอาไปลบรอยแผลนะครับ บนใบหน้ากระฝ้าต่างๆนะครับ ก็ลองเอาไปใช้กันสำหรับ tutorial นี้ก็ขอจบสั้นๆแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ